สวัสดีค่ะ พี่แพรวากลับมาแล้วค่ะ เย้ รอบนี้จะมาเปิดพอร์ตที่เรายื่นของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันค่ะ มาช้าแต่มานะคะพอดีงานรุมเราอยู่ โอเค เอาล่ะ เราจะเริ่มจากชื่อโครงการที่ยื่นไปก็คือตามนี้ค่ะ โครงการนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เข้าศึกษาในหลักสูตรอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอักษรศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีการศึกษา 2567 รอบที่ 1 แฟ้มสะสมผลงานค่ะ โดยโครงการนี้จะรับนักเรียนทั้งหมด 55 คนเท่านั้น แล้วชื่อก็คือยาวมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนที่ปกพอร์ตเนี่ย ก็ต้องเขียนให้ครบ อย่าให้ตกขาดตกหล่นหรือเขียนผิดสะกดผิดใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้คือข้อควรระวังข้อแรก ก่อนที่เราจะไปดูข้างในพอร์ตกันเนี่ย พี่ก็อยากแนะนำก่อนว่า สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนอย่างแรกเลยก็คือ เราอยากเรียนอะไร เราอยากจะทำอะไรในอนาคต อย่างน้อยรู้คร่าวๆไว้ก่อนก็ได้ จะได้รู้ว่าเราควรที่จะเข้าคณะไหนเหมาะกับคณะไหนค่ะ โดยที่เวลาเขาจะประกาศอะไรเนี่ย ของจุฬาเขาก็จะประกาศในเว็บ admission.chula.ac.th เนาะ ถ้าเราพอจะรู้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยว่าเราอยากเข้าคณะนี้ก็ศึกษาข้อมูลล่วงหน้าไว้สัก 1-2 ปีก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวมากขึ้นค่ะ อย่างของพี่เนี่ยก็คือพี่ชอบการแปล ชอบภาษาญี่ปุ่น ชอบพวกวัฒนธรรม แล้วก็การ์ตูนอนิเมะพวกเนี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจยื่นเข้า รอบพอร์ตด้วยภาษาญี่ปุ่น แต่จริงๆเนี่ยก็คือพี่ <laughs> เป็นเด็กศิลป์คำนวณที่ ดันชอบภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ตอนอยู่ที่เตรียมอุดมก็เลยมีเพื่อนชอบทักมาแบบ เธอเธอเธออยู่ ศิลป์ญี่ปุ่นใช่ไหม ไม่ใช่ เราอยู่ศิลป์คำนวณ นี่ก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกว่า ต่อให้เราแบบไม่ได้จบสายภาษาแบบภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเยอรมันอะไรพวกนี้มาโดยตรงเนี่ย ก็ยังสามารถยื่นรอบพอร์ตได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราอยากเข้าคณะอะไร เราก็ต้องไปศึกษารายละเอียดให้ครบถ้วน อย่างของปี 68 ที่จะถึงนี้เนี่ย เขาก็จะเปิดรับสมัครรอบพอร์ตในวันที่ 5 พฤศจิกายน ถึง 18 พฤศจิกายน ปี 2567 เนาะ แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผู้สมัคร คุณสมบัติทั่วไปของผู้สมัครที่เราจะอ่านให้ฟังนะ ก็คือผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมหรือ GPAX ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ภาคต้น รวมทั้งหมด 5 ภาคการศึกษาไม่ต่ำกว่า 3.5 หรือถ้าสำเร็จการศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ไปแล้ว จะต้องมีผลการเรียนรวม 6 ภาคการศึกษาไม่ต่ำกว่า 3.5 และจะต้องมีผลการสอบภาษาอังกฤษตามที่กำหนดไว้ในประกาศอย่างเช่น IELTS ไม่ต่ำกว่า 5.0 หรือ CU-TEP ไม่ต่ำกว่า 60 คะแนนค่ะ โดยคะแนนทั้งหมดจะใช้ย้อนหลังได้ไม่เกิน 2 ปีจนถึงวันสุดท้ายของการสมัครค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆ อย่างพวกเรื่องสุขภาพ ความประพฤติอันนี้สามารถไปอ่านเองได้ในประกาศในเว็บ Admission จุฬาได้เลยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่จะยื่นพอร์ตคณะอักษรศาสตร์ในโครงการนี้ค่ะ ก็คือคุณสมบัติเฉพาะของแฟ้มสะสมผลงาน โดยอันนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกมันเยอะอยู่ ก็คือต้องเป็นผู้มีผลการทดสอบหรือผ่านการสอบวัดระดับความสามารถ หรือได้รางวัลในการประกวดแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ หรือประกวดสุนทรพจน์ตามภาษาที่กำหนดในด้านภาษาไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เยอรมัน สเปน หรือเอเชียใต้ค่ะ และผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อย 1 ข้อ ทั้งนี้ควรยื่นหลักฐานการสอบการแข่งขันมากที่สุดเท่าที่จะมี เพราะจำนวนชิ้นงานมีผลต่อการตัดสินและพิจารณาคัดเลือกค่ะ ถัดไปก็จะเป็นรายละเอียดการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานค่ะ โดยแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยจะต้องส่งเป็นไฟล์ PDF มีขนาด 10 หน้ากระดาษ A4 ไม่รวมปกหน้า ปกหลัง และสารบัญ โดยที่ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีขนาดแค่ 10 เมกะไบต์เท่านั้นค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดพอร์ตกันค่ะ โดยปกหน้าเนี่ยจะต้องมีรูปผู้สมัครในชุดนักเรียนหรือชุดสุภาพ เห็นหน้าได้ชัดเจนแล้วก็มีขนาดไม่น้อยกว่า 2 นิ้ว 1 รูป พร้อมระบุชื่อ นามสกุล โครงการที่สมัคร ส่วนในส่วนหน้าปกเนี่ยเราสามารถออกแบบได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าปกของพี่ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นปกหลังค่ะ แล้วก็สารบัญค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนเนื้อหาข้างในแฟ้มสะสมผลงานค่ะ โดยย้ำกันอีกรอบว่าแฟ้มสะสมผลงานจะต้องมีทั้งหมดไม่เกิน 10 หน้า กระดาษ A4 นะคะ หน้าแรกก็จะเป็นประวัติส่วนตัวค่ะ ส่วนหน้าที่ 2 ก็จะเป็นประวัติการศึกษา ใส่เฉพาะช่วงมัธยมต้นจนถึงปัจจุบันค่ะ พร้อมใส่ชื่อสถานศึกษาและผลการศึกษาค่ะ หน้าที่ 3 ก็จะเป็นเหตุผลที่สนใจเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์ค่ะ โดยเขากำหนดเอาไว้เลยว่าจะต้องมีความยาว 12-15 บรรทัด ห้ามเกิน ห้ามขาดเด็ดขาดค่ะ ในส่วนของหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาเอามาเป็นข้อมูลในการสัมภาษณ์เราด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยเราควรจะเขียนให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ หน้าที่ 4 ก็จะเป็นตารางคุณสมบัติเฉพาะค่ะ โดยตารางนี้เนี่ยก็คือเขาจะให้ใส่คะแนนสอบวัดระดับความสามารถด้านภาษาที่เรามีและรางวัลการเข้าร่วมต่างๆ ที่กำหนดเอาไว้ในหน้าคุณสมบัติเฉพาะค่ะ ที่สำคัญคือจะต้องระบุตัวเลขข้อให้ถูกต้องตามที่เขากำหนดเอาไว้ด้วยค่ะ คุณสมบัติเฉพาะที่เรายื่นไปก็จะมี CU-TEP 92 คะแนน IELTS 7.5 JLPT N2 115 คะแนน แล้วก็จะมีประกวดแนะนำหนังสือโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นค่ะ รายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ หรือพวกการแข่งขันกับพวกสอบต่างๆ เนี่ยสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ผลคะแนนสอบวัดระดับความรู้ด้านภาษาจะย้อนหลังได้ไม่เกิน 2 ปีเช่นกันค่ะ แล้วก็ระยะเวลาของผลงานที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงมัธยมที่ 4-6 ค่ะ ในหน้าที่ 5 และ 6 ก็จะเป็นหลักฐานคุณสมบัติเฉพาะค่ะ หน้าที่ 7 จะเป็นกิจกรรมที่พี่ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ หน้าที่ 8 จะเป็นเกียรติบัตรและรางวัลการแข่งขันด้านภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นค่ะ หน้าที่ 9 เป็นรางวัลและเกียรติบัตรทางด้านจิตอาสาค่ะ หน้าที่ 10 จะเป็นกิจกรรมที่ทำระหว่างเรียนและประสบการณ์การทำงานค่ะ ในช่วงหน้าที่ 5 ถึง 10 เนี่ย น้องๆสามารถหากิจกรรมมาใส่ตามความเหมาะสมตามความถนัดของตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำตามพี่ทุกอย่างก็ได้ แล้วก็หน้าที่ 3 กับ 4 ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรายื่นพอร์ตของโครงการใดโครงการหนึ่งในของจุฬาไปแล้ว เราจะไม่สามารถยื่นเข้าโครงการอื่นได้อีกค่ะ พอดูกันมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือเก็บพวกสอบแล้วก็กิจกรรมตามที่พอร์ตต้องการให้ได้มากที่สุดค่ะ safe safe เลยก็คือควรเตรียมตัวอย่างน้อย 2 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาอย่างข้อมูลเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ตอนม.4 ก็จะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เรายื่นพอร์ตกันไปแล้วก็จะเป็นช่วงเวลารอประกาศผลค่ะ แล้วเราจำได้เลยว่าวันที่จะประกาศผลเนี่ยก็คือตื่นเต้นมาก กลัวว่าไม่ได้ กลัวว่าจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่จำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันที่เขาประกาศผลรอบพอร์ตเนี่ยว่าเรามีสิทธิ์ไปสัมภาษณ์ต่อหรือไม่ก็คือวันที่สอบกลางภาคอยู่ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็ในห้องสอบของเราก็จะมีเพื่อนที่เป็นเด็กสายศิลป์สเปน แล้วก็ของเราที่เป็นสายศิลป์คำนวณเนาะ เพื่อนที่สอบสายศิลป์สเปนเนี่ยก็คือพอถึงเวลาประกาศปุ๊บเขาก็รีบออกกันไปเช็คผลแล้วก็กรี๊ดเสียงดังลั่นกันอยู่หน้าห้องจนอาจารย์ต้องเปิดประตูไปแล้วบอกเงียบเงียบหน่อยเพื่อนสอบอยู่ไอเราก็ ใจหนึ่งก็สอบเลขยากยากเนาะอยากออกแล้ว อยากรู้ผลสอบแล้ว แต่ใจหนึ่งก็ กลัวกลัวไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจทำจนเสร็จก่อนแล้วค่อยออกไปดูผลสอบค่ะ พอออกไปเนี่ยเราก็เห็นไลน์ของคุณแม่ ขึ้นมาก่อนเลยว่า ได้ไปต่อแล้วนะลูก ตอนนั้นเราก็ดีใจแต่ก็ไม่กล้าส่งเสียงดังรบกวนใครก็เลยกระโดดยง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 อยู่ข้างหน้าห้อง และทีเนี้ยพอเพื่อนคนอื่นเขาสอบเสร็จเหมือนกันก็ออกมา congratulation มายินดีด้วยกอดกันหน้าห้องค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีใจมากเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีพี่ของทางคณะอักษรศาสตร์เขาโทรมาถามเราว่า ตอนสัมภาษณ์เนี่ยอยากจะสัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษ เพราะว่าคะแนนที่เรายื่นไปของตรงคุณสมบัติเฉพาะเนาะก็จะมีอังกฤษ2ตัวแล้วก็ญี่ปุ่นอีก1ตัวเนี่ยมันถึงเกณฑ์ทั้งคู่ เราก็เลยตัดสินใจสอบสัมภาษณ์ภาษาญี่ปุ่นไปค่ะ หลังจากที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ไม่นานเขาก็จะให้ไปสอบสัมภาษณ์ช่วงเดือนมกราค่ะ ของปีพี่เนี่ยจำได้แม่นเลยเพราะว่าเป็นวันเกิดตัวเองสอบวันที่5มกราค่ะ แล้ววันนั้นน่ะก็คือตื่นเต้นอุ๊ยสอบสัมภาษณ์แล้ว มันก็เหมือนแบบ เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่ก็เป็นเหมือนเส้นชี้ตายเหมือนกัน <laughs> ก็เลยทั้งตื่นเต้นทั้งเครียดเลยค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็คือพอร์ตเล่มจริง ต้องปริ้นไปเลยห้ามเอา PDF ไปเด็ดขาด เพราะว่าวันนั้นมีบางคนที่เขาลืมหรือไม่ได้เอาไปเนี่ย ก็ต้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปร้านปริ้นปริ้นกันตรงนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาจะให้เรารายงานตัวตอน 7 โมง ที่ใต้ตึกเนี่ยก็จะมีบอร์ดรายชื่อว่าเราสอบของภาษาไหนสอบที่ห้องไหนชั้นอะไรอยู่ค่ะ เราก็เดินไปดูโอ้ของญี่ปุ่นปีนี้มี 6 คน แต่ว่าก็จะเดินไปแอบส่องของคนอื่นว่าภาษาอื่นเขาสอบกันกี่คนเนาะมันดูได้ทีเนี้ยเดินไปดูของภาษาอังกฤษก็คือยาว2หน้ากระดาษ A4 คนสอบกันเยอะมาก จากนั้นเขาก็จะเรียกเราขึ้นตึกไป ก็จะมีพี่พาเราขึ้นลิฟต์ไปเนาะ แล้วเขาก็จะให้เราเข้าห้องแยกเตรียมสำหรับสอบสัมภาษณ์ โดยในตึกเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น2ห้อง ห้องทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องเก็บตัว ของผู้สมัครสอบ แล้วก็ห้องทางฝั่งขวา จะเป็นห้องสัมภาษณ์ค่ะ โดยตอนที่เรานั่งรอกันอยู่เนี่ยเขาก็จะให้กรอกข้อมูล ข้อมูลที่ต้องกรอกก็ละเอียดอยู่อย่างต้องกรอกว่าเราชื่ออะไร บิดามารดาชื่ออะไร รายได้ประมาณเท่าไหร่ ต้องการทุนสนับสนุนจากคณะไหม อยาก ประมาณว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับคณะบ้าง คาดหวังอะไรเกี่ยวกับคณะนี้บ้าง ประมาณนี้ค่ะ โดยทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องเขียนให้เสร็จก่อนเราจะเข้าสัมภาษณ์ เพราะว่าเขาจะเอาใบที่เราเขียนเนี่ยยื่นส่งให้อาจารย์ที่สัมภาษณ์เราด้วยพร้อมกับเล่มพอร์ตค่ะ แล้วทีนี้เรามีลำดับสอบอยู่ ก็คือในลำดับสอบเนี่ยก็จะอิงตามกระดาษที่เขาแปะที่บอร์ดไว้ข้างล่างค่ะ อย่างของปีพี่เนี่ยพี่สอบเป็นลำดับที่2ของทั้งหมด6คน ก็เร่งมือเขียนเสร็จ นั่งรอไม่เกิน 10-15 นาทีเพื่อนคนแรกออกมาแล้วค่ะ ตกใจมาก ไวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้น ไวเกินไป ตั้งตัวไม่ทัน แต่ก็ต้อง ฮึบๆ แล้วก็ ดึงสติกลับมาค่ะ พอไปถึงหน้าห้องเนี่ย ก็ จะมีพี่ที่เป็นเหมือน พี่ช่วยอะค่ะ ผู้ช่วยเขาก็จะยืนรออยู่ แล้วก็ให้เราเคาะประตูขอเข้าห้องไป แล้วก็แนะนำพูดคำว่าชิซึเรชิมัสเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนเข้าไปค่ะ พอเข้าไปเนี่ย ก็จะมีอาจารย์คนไทย 3 หรือ 4 ท่าน แล้วก็ อาจารย์ที่เป็นคนญี่ปุ่นอีก1ท่านค่ะ ตอนแรกเนี่ยของ สัมภาษณ์ภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะให้อาจารย์คนไทยท่านหนึ่งสัมภาษณ์เราก่อน โดยเนื้อหาที่เขาจะสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเราอยากเข้าเอกอะไร ถ้าเราเข้าเอกนี้ไม่ได้เรามีเอกอื่นสำรองไหม แต่ถ้าเรียนยากเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเอกหรือเปล่า อีกคำถามหนึ่งที่เขาถามจะเป็น คณะอักษรศาสตร์เนี่ยเรียนหนักนะ เรียนไหวไหม พอเขาสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นฝั่งสัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอาจารย์คนไทยท่านหนึ่งแล้วก็อาจารย์ญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งถามเราค่ะ โดยทั้งสองท่านเขาก็จะถามคำถามที่ไปในทางเดียวกันหมด อย่างตอนนั้นเราได้หัวข้อ เทพของญี่ปุ่นกับเทพของไทยต่างกันยังไง วินาทีแรกก็คือ ช็อกตกใจ แต่วินาทีที่สองก็คือต้องฮึบแล้วก็โอเคตั้งสติ เขาก็จะถามแล้วก็ถามแยกย่อยไปอีกว่าต่างกันยังไง แล้วอ้าวของที่ไทยไม่มีเทพเป็นของตัวเองหรอ หรือถ้ามีเนี่ย เรา worship เท่าของญี่ปุ่นไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จะถามจี้เหมือนพยายามให้เราพูดไปเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนั้นเราก็จำได้ คร่าวๆว่าตอบไปว่าเทพของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือมาจากธรรมชาติ อย่างอามาเทราสึก็คือพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้ แล้วก็ของไทยเนี่ยก็จะมีทั้งของที่ เป็นของตัวเอง แล้วก็ของ ที่รับมาจากต่างชาติอย่างอินเดียอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ทีนี้พอพูดไปสักพักหนึ่งก็จะมีบางช่วงที่ เรา เรียบเรียงคำพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ทัน เราก็ได้ขออาจารย์คนไทยไปว่า ถ้าจะขอพูดเป็นภาษาไทยก่อนได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าได้แต่ต้องแปลกลับเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ เราก็เลยพูดเป็นภาษาไทยไปก่อน แล้วก็แปลกลับไปเป็นญี่ปุ่นให้เขาค่ะ สัมภาษณ์ก็เวลาประมาณเท่าๆกับเพื่อนคนแรกก็คือ 10 ถึง 15 นาที เสร็จแล้วก็ออกจากห้องได้เลยค่ะ ก่อนออกก็สวัสดีแล้วก็ปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วก็เดินออกมาก็จะเห็นสภาพของห้องอื่นที่เป็นภาษาอื่นที่เขาก็สอบอยู่เหมือนกันก็แบบ โอ้ เขายังไม่เสร็จกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอออกไปปุ๊บ เราก็เดินลงบันไดลงประมาณ 5 ชั้น แล้วก็มานึกได้ตอนอยู่ประมาณชั้น2ว่า เออ เราลงลิฟต์ก็ได้นี่หว่า คือส่วนใหญ่เหมือนติดนิสัยมาจากตอนเรียนอยู่มัธยมว่า เออ ลิฟต์เนี่ยคือของอาจารย์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆคือใช้ได้นะ ใช้ลิฟต์ได้ตามปกติค่ะ พอสอบสัมภาษณ์เสร็จเนี่ย ของปี 67 เขาจะประกาศวันที่ 17 มกราคมค่ะ พอผลออกมาเนี่ย วันนั้นก็คือเราก็เรียนอยู่เหมือนกัน แล้วก็จำได้ว่าวันนั้นมีเพื่อนคนอื่นที่เขาสอบเหมือนกัน ก็จะมีเสียงเฮ้ยินดีด้วยดังกันเรื่อยๆไปทั้งตึกเลยค่ะ ทีเนี้ยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ พอเราสอบผ่านแล้วเนาะ มีรายชื่อเรียบร้อยเนี่ย ต้องยืนยันสิทธิ์2ที่ ก็คือยืนยันในเว็บของจุฬาที่เรายื่นสมัครสอบกับเขาไปก่อนรอบนึง แล้วก็เดือนกุมภาก็ต้องไปยืนยันใน TCAS อีกรอบด้วยค่ะ ถ้าไม่ยืนยัน2ที่ก็จะกลายเป็นว่าเราจะไม่มีชื่อแล้วก็จะหมดสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเส้นทางในการเข้ามาเป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของพี่ค่ะ พี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับน้องๆที่ตั้งใจจะสอบเข้าโครงการนี้นะคะ พี่เป็นกำลังใจให้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย